ทันทีภายใน 15 นาทีครับ การรักษาโรคความดันปัจจุบันเราใช้ยาใช่ไหม ใช้การนอนหลับที่ดี ใช้การพักผ่อนออกกำลังกาย และใช้อาหารที่เป็นอาหารพืชผักเนี่ยในการลดความดันโลหิตได้ อันนี้เป็นพื้นฐาน standard เลย แต่มีการตีพิมพ์ใหม่ครับ ใน Frontier in Physiology ปี 2024 ปีนี้เลยนะ ล่าสุดนะ เขาตรวจสอบในคนที่ใช้นาฬิกาตัวหนึ่งชื่อ Fitbit Versa 3 ผมขออนุญาตพูดชื่อยี่ห้อนะครับ เพราะว่า Fitbit เนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้ทำในประเทศไทยแล้ว และผมเชื่อว่านาฬิกาทุกยี่ห้อที่เป็น Smart Watch เนี่ยสามารถที่จะมีโปรแกรมฝึกลมหายใจนะ การศึกษานี้เขาทำในคนที่ใส่ Fitbit Versa 3 นะครับ โดยการฝึกลมหายใจนะครับ หายใจ 6 ครั้งนะครับ คือเข้าออกเข้าออก 6 ครั้งใน 1 นาทีทำไป 15 นาทีนะครับ ในคนเนี่ยถึง 1,900 กว่าคน สิ่งที่เขาพบก็คือว่าในคนที่มีความดันโลหิตตัวบนสูงกว่า 130 มิลลิเมตรประหลอด หลังจากจะฝึกนั่งสมาธิเนี่ยนะครับ ตามโปรแกรมของเขาเนี่ยแค่ 15 นาทีนะครับ ความดันตัวบนเฉลี่ยลดลงถึง 9 มิลลิเมตรประหลอดครับ เกือบ 10 มิลลิเมตรประหลอด โอ้เป็นไง นี่คือประโยชน์ของการฝึกสมาธิเลยนะ และพบว่าเมื่อจบงานวิจัยนะครับ คนที่ความดันตัวบนสูงกว่า 130 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ย สามารถที่จะลดความดันตัวบนลงได้เกือบเกือบ 5 มิลลิเมตรประหลอดนะ ตัวเลขนี้สำคัญนะลดความดันได้ 5 มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยเทียบได้กับยาทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้เป็น scientific เป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะว่าการนั่งสมาธินะครับแบบโปรแกรม guided เนี่ยนะด้วยนาฬิกาเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดความดันโลหิตลงได้นะครับ ถามว่าทำไมมี paper อีก paper หนึ่งเขาบอกว่าเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการที่เราเจริญสตินั่งสมาธิเนี่ยนะครับ มันกระตุ้นนะระบบประสาทพาราซิมพาเทติกลด activity ของ sympathetic ก็คือตัวเร่งระบบประสาทอัตโนมัติตัวเร่งเนี่ยให้ลดลง หัวใจเราจะเต้นช้าลงหลอดเลือดเราจะขยายขึ้น กล้ามเนื้อเราจะผ่อนคลายมากขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตนะ ผมเชื่อว่านอกจากที่เราจะมีguideline ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูงด้วยอาหาร ด้วยการออกกำลังกายด้วยการนอนหลับที่ดีแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าการเจริญสตินั่งสมาธิแบบเราๆนี่แหละฮะจะโดนบรรจุไปใน guideline ของการรักษาโรคความดันนะ เพื่อนๆครับ ใครที่เป็นความดันอยู่ ลองนั่งสมาธิดู ความดันโลหิตท่านจะลดลงได้ ฝากบอกต่อด้วยนะ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ